สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูกล้วยนะคะอีกแล้ว วันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ 3 แล้วนะ คุณครูจะพูดถึง determiners เหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นประเภทของ possessive นะคะ possessive คืออะไร possessive ก็คือคำที่แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเอง พูดง่ายๆเลยก็คือคำบอกความเป็นเจ้าของนะ มีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ possessive pronoun แล้วก็ possessive adjective นะคะ ในส่วนของวันนี้เนี่ย คุณครูจะมาพูดถึง possessive pronoun ก่อนนะ possessive pronoun ก็คือคำแสดงความเป็นเจ้าของในรูปแบบของสรรพนาม มักวางอยู่หน้าคำนาม คุณครูขาสรรพนามคืออะไร สรรพนามหรือว่า pronouns เนี่ยนะคะ ก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น คุณครูชื่อกล้วยถูกไหม คุณครูชื่อกล้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่คุณครูจะพูดว่ากล้วยกินข้าวนะคะ กล้วยทำกับข้าว มันเป็นการใช้ชื่อตัวเองซ้ำๆอ่ะ เราเลยต้องมี pronoun เอามาไว้ใช้เรียกแทนชื่อตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำแทนชื่อคุณครูก็คือคุณครูจะใช้ I I eat breakfast I cooked อะไรแบบนี้ เพื่อเป็นการที่จะไม่กล่าวคำนามซ้ำๆ โอเคไหมคะ นี่คือ pronouns นะ ต่อไปเราไปดูกันเลยค่ะว่า possessive pronoun เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ตัวแรกที่คุณครูจะพูดถึงนะคะ ก็คือคำว่า my my ตัวนี้แปลว่าของฉัน my มาจากอะไรคะ my มาจาก I I แปลว่าฉัน ถูกไหม เราจะแสดงความเป็นเจ้าของอะ I แปลว่าฉัน ของฉันก็คือคำว่า my นั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ These are my toys. These are my toys เห็นไหม นี่คือนะคะ ของเล่นของฉัน แล้วของเล่นมีเยอะด้วยนะ นี่คือของเล่นของฉัน เห็นปะนะคะ พูดถึงตัวเองของเราอ่ะ ก็ต้องใช้คำว่า my นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนนะคะ ก็คือคำว่า your ของคุณนะ your ของคุณนะคะ โอเคนะ ของคุณ your มาจากคำว่า you ค่ะ you คือคุณ จะผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ เราใช้คำว่า you แปลว่าคุณ เป็นคนที่เราคุยด้วยนะ you คือคุณใช่ปะ ของ you นะคะ ก็คือคำว่า your นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ Your bag is white. Your bag is white. กระเป๋าของใคร your ก็คือของคุณถูกไหม สีขาวนั่นเองนะคะ กระเป๋าของคุณนะ สีขาว ต่อมาค่ะ คำว่า our our ก็คือของพวกเรานะคะ ของพวกเรา นักเรียนจะสังเกตว่ามีคำว่าพวกเรา แสดงว่ามีจำนวนกี่คนคะ มากกว่า 1 คนนั่นเองนะคะ พวกเรานะคะ ก็คือมีตัวเองรวมอยู่ด้วยนะ จะมีกี่คนก็แล้วแต่แต่หนึ่งในนั้นจะต้องมีตัวเราด้วยนะ our มาจากคำว่า we we แปลว่าพวกเรานะ ส่วนของพวกเราก็คือคำว่า our นะคะ ตัวอย่างเช่น these are our dogs นะคะ ก็คือนี่คือหมาของพวกเรานะคะ โอเคไหมคะ จำไว้เลยว่าพวกเราต้องมีตัวเองอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูต่อเลยนะคะ their ของพวกเขา their ของพวกเขานะคะ พวกเขามีพวกอีกแล้วนะ แต่ว่าคราวนี้เป็นพวกเขานะคะ ก็คือมีจำนวนตั้งแต่2คนขึ้นไปเลยนะ แต่ว่าไม่รวมตัวเรานะ เป็นคนอื่นที่เราพูดถึง แต่มีมากกว่า1คนน่ะนักเรียน มาจากคำว่า they นะ they แปลว่าพวกเขาถูกไหม ของพวกเขาก็ใช้คำว่า their นะคะ Those are their dogs. Those are their dogs นะคะ นี่คือหมาของพวกเขานั่นเอง ต่อไปเลยค่ะ ก็คือคำว่า his ของเขา his ของเขานะคะ his ของเขาถูกไหม เขาก็แสดงว่าเป็นผู้ชายนะ บางตำราเนี่ยนะ เขาก็จะใช้คำว่าเขานั่นแหละ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็ใช้ว่าเขาผู้หญิงถูกไหม แต่ว่าคุณครูให้จำง่ายๆว่า เขาก็คือผู้ชาย เขาก็คือคำว่า he he คือเขาถูกไหม ของเขาก็คือ his นะคะ โอเค His hair is brown. His hair is brown นะคะ ผม hair ก็คือผมใช่ไหม ผมของใคร ผมของเขานี่แหละ ทำไมนะคะ ผมของเขาสีน้ำตาลนะคะ โอเคนะ His hair is brown ผมของเขาสีน้ำตาลนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เราไปดูต่อ her ของเธอ her ของเธอ อ่ะ เธอนะคะ บางตำรานะ จะไม่ใช้เธอนะ บางตำราจะใช้ว่าเขาผู้หญิง แต่คุณครูให้จำง่ายๆเลยว่า เธอก็คือผู้หญิง เธอคนนั้น อะไรอย่างนี้นะ เธอคือผู้หญิงนะ แต่บางตำราเขาจะใช้เขาผู้หญิงเหมือนกันนะคะ แต่เราจำเป็นเธอง่ายกว่า เธอก็คือ she เพราะฉะนั้นของเธอก็คือ her นั่นเอง Her shirt is colorful. Her shirt is colorful นะคะ เธอคือ she ใช่ไหม ของเธอก็คือ her นะคะ เสื้อของเธอเนี่ยนะ สีสันเยอะมากเลยนะคะ ก็คือ colorful นั่นเองนะคะ ต่อมาเลยค่ะ its ของมัน its ของมัน its เนี่ย ของมันถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็คือ it ไม่มี s นะ it ก็คือมัน ของมันก็คือ its นะคะ Its house is small. Its house is small. บ้าน house คือบ้านนะ บ้านของใครอ่ะ its ก็คือบ้านของมันทำไมคะ หลังเล็กนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทมาให้อีกเช่นกันนะคะสำหรับนักเรียนคนใดที่มีคำถามเพิ่มเติมนะ สามารถคอมเมนต์มาถามคุณครูได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ